ต้มหน่อไม้ ปลาป่นปลา ป่นปลาดุก อ้าว มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง ป่นปลาดุกแล้วก็ต้มหน่อไม้เนาะพี่น้องบ่ ที่แรกว่าสิแกง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
กราบทักทายสบายดียามค่ำๆเนาะ คือเก่า
อ้าวลงมือเลยน้องน้ำคิงสบายดีกันลูก
นอกบ้านคือเก่า สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะงามๆก่อน เนี่ยๆปีนปีนปีนอันนั้นอาจจะปืน นะ
บรรยากาศมันนี่ก็อยู่
ปืนนิ่งน้ำไหม
นอกบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
วินสงกรานต์นะ
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงเด้อ
กินข้าวแดงเนาะพอกันนี่แหละพี่น้องกับบรรยากาศยาม
<laughs>
แดงๆนอกบ้าน
ป่น
อาหารแซ่บปู้
แนวแสบพี่น้องเอ้ยป่นคุยนี่คำใหญ่ๆด้วย
<laughs> จืดแต่บ่ได้หน่อไม้ข้อยตื่นขึ้นมา
ไม่บักเกลือบักแขว
บ่แม่ปอกให้มา เอา แกงหน่อไม้อีกแล้ว
กินต้มหน่อไม้
บ่แกง
น้องก่อนแล้วหิวข้าว
กินเลย ซื้อก่อน
เสียงอาจจะดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ว่า
ก็ขอโทษขออภัยเนาะเพื่อนริมทาง
<laughs>
<laughs>
เป็นถนนสายหลักเลยเนาะพี่น้อง เส้น ทางเลขที่23
โอ้
แคมทางเลยเพื่อนเนาะ
มักเด้นี่ น้องน้ำคิงบ่แม่นว่าหิวบ่หยังดอกคันเห็นหน่อไม้นี่มักแนวมักเพิ่น กล้องคือเอียงมาทางข้อยได้เห็นเจ้าอยู่บ่ล่ะ
เห็น
มันบ่อยากส้ม ข้อยบ่ได้ใส่บักนาว จืดแล้วเด้หน่อไม้ข้อย เนาะ
หามาบางเม็ดนี่พี่น้อง
ได้เติบอยู่ สิเอาลงไปจั่งหามื้ออื่น หือ นี่เด้ของไข่ตัวแม่ปอกให้แล้วเอ้า
<laughs> ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ย
เอ้า
เอ้า ขนาดตะเวนตกผู้แหละ ยังเอาอยู่
อีป่น หือ
อยู่เฮือนนี่โอ้ฮ้อน
บ่กินไข่เดืองเอาไข่เดืองออกแม่
แน่แต่ว่าออกไปอยู่หน้า มันก็ ร่มเย็นแน่เนาะ มันบ่ฮ้อนบ่อ้าวถนนแน่นะ อยู่นา
แม่น <clears throat> อืมแซ่บคัก
บรรยากาศนอกบ้านคือเก่า <laughs> มันจั่งบรรยากาศดีกินข้าวนอกบ้าน <laughs> ต้มหน่อไม้ร้อนๆเด้อ
อุ้ยบ่อนบ้านกัน
ใช่แหละไข่เรื่องมันจะเอาถิ่มหรือเปล่า
เอาทิมจะได้แม่มันกินได้
เพิ่นบ่กินไข่เดืองน้องน้ำพี กินแต่ไข่ขาว
แซ่บ
ป่นใส่แบบพริกดิบเนาะ แต่ว่าเผาพริกดิบใส่นะพี่น้อง
หอม
มันจะมีความหอม ข้าวก็ฮ้อนหน่อไม้ก็ฮ้อน
หมักแข้งเขาอยู่แล้ว
อากาศก็ฮ้อน
อืม ได้ปืนเด่นสงกรานต์แต่พอเว้นแต่ว่า อือ ยิงเบิ่ง ยิงเป็นบ่ อันใด
อาลัมมาแล้ว
นับเบิดจั่งใดอย่างหลาย
แป๊บเดียวสิสงกรานต์พี่น้อง <laughs> สิปีใหม่ลาวแหละ
อืม
เออสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เนาะบ้านเราเอิ้นปีใหม่
เลือดเข้าคนดิน งานนี้เต็มเบิดเหือ อืม หวานดีไหม เหงาง่ายง่ายพี่น้อง
โอ้ฮ้อนเว้ย
เอาไข่อีกบ่ลูก หน่อไม้เดียวบ่
เอาน้ำแดงอ่ะ
หึ
น้ำแดง
ไปเอาไหม
ฮะ
ลงไปเอาไหม
ไม่ไปเอาหรอก
อืม
ไม่ไปเอาหรอกนะ
เฮ้ยกินจั่งใดเป็ด เออ น้ำชาโออิชิ เออน้ำชาเขียว อุ้ย โอ้เก๋ <laughs> ที่ยังอยากเดืองๆจักหน่อย
ร้อน
เก๋ได้ กินเด่นได้ติว่าเฮ้ยเอาไข่นี่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแห้งแหละกินเบิดมื้อเบิดเว็น
<laughs> หวานดีเนาะหน่อไม้
อืม บ่ได้นอนางดินนอนหนึ่ง แต่จำบ่ได้ว่าเป็นนอใด
จัดกินน้ำแดง
โอ้ยกินได้ดีมันสิผุอันอากาศแฮ่งร้อน
มากิน
กินก็กินดีๆเนี่ยกินเนี่ย เออไปเอาจอกไปไม่เอาให้ไว้
เอา
อิหยัง
เอาจังเลย
เอาแกงหน่อไม้อีกอะ แกงหน่อไม้จั่งใดต้มบ่แม่นแกง เอ้า
ฮะ
ต้ม ต้มหน่อไม้
เดี๋ยวมาใหม่แล้ว
แม่น อีหล่าคือบ่สบายดีป่าดุมื้อนี้หึ
อืม สบายดีกันติลูก
สบายดีป่าดุมาไว้
อ๋อฮ้อนไป เป็นคนที่แบบว่า กินข้าวไวแน่พี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวอิ่ม
ต้อง
อืม
หน่อไม้
แม่
อืม
หน่อไม้ต้ม
ต้มหน่อไม้
มันจะน้ำใหม่
อืม
อืม
หวานมาตัวนี้ มันจืดแห้งอะ
อืม อืม
หวานคักขนาด
<laughs> เดี๋ยวเบิดคือว่ามีคนมา
เฮีย
ปืนเฮียอะไรเฮ้ย ปืนเฮียอะไรเฮ้ย ปืนเด่นสงกรานต์เพิ่น
กินน้ำก่อน
ตั้งไรอ่ะ
ต้องเต่าบ่
มันอยากมือเลยเนาะ ยากอยู่เนาะ ยังแจกอยู่
อืม มือจะได้เบิ่งทางนี่แจ๊เป็นแจ๊
หน่อไม้ก็ยังย่างอยู่ในหม้อเนาะ
พี่
เรากินแดงมามาอีก
แม่
ได้อยู่
เลี้ยงแดงมามาอีก ด้วย
จะอิ่มนะบ่เฮ้ย
เองแล้ว
มาตอนก็อิ่มแล้ว มากินอ่ะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย กลับมาดอน ค่ำเลยเนาะ ไก่กับเขาหกเขาห้างมาด่า เป็นยัง ยังแต่เป็ดเต็มน้ำยังซ่องตัว ข้างบ้านเนาะข้างเฮือน
นี่น้องบายดีงามๆสิ
นะ
อ่ะจุจางงาม
สุดยอดสบายดีปลาดุกไง
สบายดี
ไว้
นี่
นะพี่น้องก็
อาบน้ำใหม่ๆ
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงจำนี้เด้อก็ขอบใจขอบคุณที่เบิ่งพวกเราจนจบคลิปเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จะเป็นจ้า
เลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>